บี เอ็ม สองหนึ่ง Grad มันเป็นจรวดหลายลำกล้องจากทางโซเวียตขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ตัวเครื่องยิงออกแบบขึ้นมาเพื่อเน้นใช้งานในการจัดการข้าศึกแบบวงกว้าง ระยะยิงของมันไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตร พบเห็นการใช้งานมันได้ในหลากหลายประเทศและหลายสงครามทั่วโลก เจ้า BM สองหนึ่ง Grad มันเป็นจรวดหลายลำกล้องอีกหนึ่งรุ่นที่จัดว่ามีประสิทธิภาพที่ดีมากหากใช้งานมันอย่างถูกวิธี ซึ่งเจ้า BM สองหนึ่ง Grad นี่แหละครับที่ทางกัมพูชาได้นำมาใช้งานยิงเข้ามาบริเวณชายแดนฝั่งไทยเราจนบ้านเรือนเสียหายไปหลายหลังและถูกเราโต้ตอบจนต้องร้องไห้ออกสื่อ BM สองหนึ่ง Grad อักษรด้านหน้าคำว่า บี เอ็ม มันเป็นตัวย่อมาจากคำว่า โบโยวามาชินา แปลเป็นภาษาไทยก็คือยานเกราะต่อสู้ ส่วนชื่อเล่นตามหลังคำว่า Grad มันเป็นภาษารัสเซียเช่นกัน แปลว่าลูกเห็บ ก่อนจะเข้าสู่ประวัติความเป็นมาของเจ้า BM สองหนึ่ง Grad เราคงต้องย้อนกลับไปก่อนที่จะมีมันกันสักนิด ในวันที่หนึ่งกันยายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า โลกก็ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น ในช่วงเวลานั้นทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายอักษะและฝ่ายสัมพันธมิตรได้เข้าปะทะกันหลายต่อหลายจุด ในเวลานั้นหลายๆประเทศโดยเฉพาะทางอังกฤษก็ได้เริ่มมีการใช้จรวดกันแล้ว ก็คือการนำจรวดที่คล้ายๆกับบั้งไฟบ้านเราไมโซเรียนมาพัฒนากลายมาเป็นจรวดแบบ concrete rocket ซึ่งจรวดรูปแบบนี้มันก็ได้ถูกนำมาใช้งานในช่วงสงครามอย่างกว้างขวางโดยทางอังกฤษด้วย และเวลานั้นหลายๆประเทศรวมถึงโซเวียตก็ได้มีโครงการพัฒนาจรวดหลายลำกล้องของตนให้ทันใช้ในช่วงสงครามนี้เช่นกัน เวลาก็ได้ล่วงเลยมาสักพักจนมาในช่วงกลางสงครามโลกครั้งที่สองปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทางโซเวียตก็ประสบความสำเร็จในการพัฒนาจรวดหลายลำกล้องรูปแบบใหม่ของตนในที่สุด และพวกเขาก็ได้นำจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่นี้มาเข้าร่วมสมรภูมิด้วยเช่นกัน มันเป็นจรวดที่แปลกตากว่ารุ่นอื่นๆที่พบเห็น จัดว่าเป็นจรวดหลายลำกล้องรุ่นแรกที่ติดตั้งมากับรถบรรทุกความคล่องตัวของมันในสนามรบนั้นจัดว่าดีมากๆ รองรับจรวดขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ถึงแม้ว่าความแม่นยำของมันจะต่ำก็ตาม แต่หากระดมยิงแล้วนั้น มันสามารถทำลายเป็นวงกว้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็คือจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม แปด บี เอ็ม สิบสาม และ บี เอ็ม สามสิบเอ็ด คาทูชาจากทางโซเวียต ซึ่งทั้งสามรุ่นนี้จะมีชื่อเล่นว่าคาทูชาทั้งสิ้น โดยคำว่า บี เอ็ม ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น แปลว่ายานเกราะต่อสู้ ส่วนชื่อเล่นตามหลังคำว่าคาทูชา มันเป็นชื่อเพลงสำหรับการเดินขบวนทหารโซเวียต แต่งขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ตัวแท่นยิงของเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องซีรีส์คาทูชา มันถูกออกแบบขึ้นมาอย่างเรียบง่าย เหมือนกับการวางรางเหล็กไว้ที่ด้านบนของตัวรถบรรทุกเท่านั้น ในการเปิดตัวจรวดหลายลำกล้องของทางโซเวียตครั้งนี้ มันได้สร้างมาตรฐานใหม่ของจรวดหลายลำกล้องขึ้นอีกด้วย จนทำให้ทั่วโลกต่างก็ต้องเร่งพัฒนาให้ทันใช้ในช่วงสงครามเช่นกัน ในเวลาใกล้เคียงกันทางนาซีเยอรมันก็ไม่น้อยหน้า หลังจากโดนจรวดหลายลำกล้องสวนเข้าไปบ่อยๆ พวกเขาก็ได้มีการเริ่มใช้จรวดหลายลำกล้องแบบลากจูงของตนในนามว่า Nebelwerfer สี่สิบเอ็ด Screaming Mimi ซึ่งรุ่นนี้ก็มีการซุ่มพัฒนากันมาตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามแล้ว แต่ความคล่องตัวของมันก็ไม่ทัดเทียมกับเจ้าคาทูชาอยู่ดี ในเวลาต่อมาทางนาซีเยอรมันก็ได้มีการนำเจ้า Nebelwerfer สี่สิบเอ็ด ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร มาติดตั้งบนรถบรรทุกแบบโอเพลกลายมาเป็นเจ้า Panzerwerfer สี่สิบสอง ตัวเครื่องยิงจรวดจะมีท่อยิงมาให้มากถึง สิบ ท่อ แต่มันก็เป็นอีกรุ่นที่มีการผลิตออกมาจำนวนจำกัดอยู่ดีผ่านมาไม่นานในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เช่นกัน ทางสหรัฐอเมริกาจึงได้มีการพัฒนาเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องของตนออกมาด้วยเช่นกัน ในการนี้ทางสหรัฐอเมริกาก็ได้นำจรวดหลายลำกล้องของตนไปติดตั้งบนรถถังแบบ เอ็ม สี่ Sherman กลายมาเป็นรถถังยิงจรวด ที สามสิบสี่ คาริโอปี แต่ก็พบเห็นจำนวนไม่มาก ในช่วงหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลง เจ้า บี เอ็ม สิบสาม คาทูชา มันก็กลายมาเป็นจรวดหลายลำกล้องอีกหนึ่งรุ่นที่มีชื่อเสียงมากๆ จนถึงขั้นที่ว่าทางโซเวียตได้ส่งมันออกไปยังพันธมิตรของพวกเขาหลายต่อหลายประเทศ ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองไปได้เพียง เจ็ด ปี ช่วงนี้โลกก็ได้เข้าสู่ช่วงสงครามเย็นแล้ว ทางโซเวียตก็ได้มีการประจำการจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่นามว่า บี เอ็ม สิบสี่ มาแทนที่เจ้า บี เอ็ม สิบสาม คาทูชาในที่สุด คราวนี้จรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ของทางโซเวียตมันก็ได้กลายมาเป็นแบบท่อแล้ว ต่อมาในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพั เก้าร้อยหกสิบ ทางโซเวียตก็ได้มีโครงการพัฒนาจรวดหลายลำกล้องของตนทั้งเครื่องยิงและจรวดใหม่ จุดประสงค์ในการพัฒนานั้นก็เพื่อจัดหาจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่มาแทนที่เจ้า บี เอ็ม สิบสี่ ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรที่เริ่มล้าสมัยและมีการประจำการมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง แล้ว ต่อมาไม่นาน โครงการพัฒนาจรวดหลายลำกล้องใหม่ทั้งเครื่องยิงและจรวดก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้น กลายมาเป็นเจ้า BM ยี่สิบเอ็ด Grad และจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรที่พัฒนาขึ้นใหม่นั้น มันจะมีชื่อว่า เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โอ เอฟ Rocket ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ทางโซเวียตก็ได้ออกมาประกาศประจำการเจ้า BM ยี่สิบเอ็ด Grad แทนที่เจ้า บี เอ็ม สิบสี่ ในที่สุด เจ้า BM ยี่สิบเอ็ด Grad ในหนึ่งชุดยิงมันจะมีท่อยิงมาให้ สี่สิบ ท่อ รองรับจรวดแบบ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โอ เอฟ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร เป็นจรวดมาตรฐาน ซึ่งจรวดที่นำมาใช้งานกับมันนั้น จะเป็นจรวดหัวรบระเบิดแรงสูงแบบแตกตัว High Explosive Fragmentation หรือหัวรบแบบ เอช อี Frag ในจรวดหนึ่งลูกจะมีความยาวอยู่ที่ สองจุดแปดเจ็ด เมตร ตัวหัวรบของมันจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ กิโลกรัม น้ำหนักโดยรวมของจรวดหนึ่งลูก มันจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบหกจุดหก กิโลกรัม และเอาจริงๆแล้วจรวดก็มีหลากหลายรูปแบบมากที่มันได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้งานกับเจ้า BM ยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะตั้งแต่หัวรบระเบิดแรงสูงจนไปถึงหัวรบแบบสองวิถี ซึ่งจรวดแต่ละรูปแบบจะมีความแตกต่างกันที่หัวรบ ส่วนด้านล่างลงมาทั้งดินขับ หางทรงตัวและอื่นๆจะมีความคล้ายคลึงกัน แถมหากเป็นหัวรบแบบ cluster warhead ที่จัดว่ามีความอันตรายจนถึงขั้นที่ว่าต้องมีสนธิสัญญาออกมาแบนมันนั้น เจ้า BM ยี่สิบเอ็ด มันก็รองรับเช่นกัน เจ้า BM ยี่สิบเอ็ด มันเป็นจรวดหลายลำกล้องที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อเน้นในการยิงทำลายเป็นวงกว้างมากกว่าการยิงเจาะจงเป้าหมาย จรวดแต่ละลูกถึงแม้ว่าจะมีพลังทำลายล้างที่สูง แต่มันก็ไม่ได้มีความแม่นยำขนาดนั้น ด้วยเหตุนี้เจ้า BM ยี่สิบเอ็ด มันจึงเหมาะกับการยิงทำลายเป็นพื้นที่หากใช้งานมันอย่างถูกวิธีแล้วล่ะก็ มันจะเป็นจรวดหลายลำกล้องอีกหนึ่งระบบที่มีความน่าเกรงขามเป็นอย่างมาก เหมาะสำหรับการปูพรมถล่มแนวรับของข้าศึก เปิดทางให้ทางฝ่ายเราเข้าตี หรือถล่มแนวรุกของข้าศึกให้ข้าศึกหยุดชะงัก หากนำมันไปใช้งานในการระดมยิงเป้าหมายที่เป็นลานจอดเครื่องบิน หรือพื้นที่ที่มียุทโธปกรณ์ทางการทหารรวมกันมากๆแล้วล่ะก็เละครับวงเล็บนะครับ ไม่เหมาะกับการยิงดวลกับปืนใหญ่ เพราะปืนใหญ่ออกแบบขึ้นมาเน้นการยิงทำลายเป็นจุดและมีความแม่นยำมาก หากระดมยิงด้วยเจ้า BM ยี่สิบเอ็ด แบบเต็มอัตราศึกแล้วนั้น มันสามารถทำลายครอบคลุมพื้นที่ได้มากถึง ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง เฮกตาร์ เท่ากับเกือบ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร หรือประมาณ หก ไร่กับอีกหนึ่งงานเลยทีเดียว อัตราการยิงของเจ้า BM สองหนึ่ง มันสามารถทำการยิงจรวดทั้ง สี่สิบ ลูกได้ภายในเวลาแค่เพียง ยี่สิบ วินาทีเท่านั้น เฉลี่ยแล้วใน หนึ่ง วินาทีจะยิงได้ สอง ลูก เจ้า BM สองหนึ่ง มันจะมาพร้อมกับแชสซี ยูโร สามเจ็ดห้า ดี แบบ หกคูณหก ความคล่องตัวสูง ตัวเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์รหัส แซด ไอ แอล สามเจ็ดห้า ให้กำลังได้มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ซึ่งหากเป็นรุ่นใหม่ๆแล้ว หรือเป็นรุ่นที่ปรับปรุงแล้วนั้น จรวดหลายลำกล้องรุ่นนี้ มันจะถูกติดตั้งบนแชสซี ยูโร สี่สามสองศูนย์ จรวดหลายลำกล้อง BM สองหนึ่ง ในหนึ่งกองพันจะมีจำนวนทั้งสิ้น สิบแปด ระบบ สามารถทำการยิงจรวดกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ลูก ปูพรมถล่มแนวพื้นที่เป้าหมายได้พร้อมกันและลอกเดียว ภายในเวลาแค่เพียง ยี่สิบ วินาทีเท่านั้น อย่างไรก็ตามการที่จรวดหลายลำกล้องรุ่นนี้มันถูกออกแบบขึ้นมาเน้นการยิงปูพรมเป็นพื้นที่ และมีความแม่นยำต่ำนั้นก็จัดว่าเป็นจุดด้อยอีกหนึ่งจุดเจ้า BM สองหนึ่ง มันขาดความแม่นยำในการทำลายเป้าหมายเป็นจุด หากผู้ใช้งานต้องการความแม่นยำในการทำลายเป้าหมายเฉพาะจุดแล้วนั้น ปืนใหญ่ในรูปแบบต่างๆ จะมีความเหมาะสมกับภารกิจดังกล่าวมากกว่า สำหรับการเตรียมการยิงของเจ้า BM สองหนึ่ง นั้น จะมีพลประจำการรถ ห้า นาย ใช้เวลาในการเตรียมการยิงประมาณ สาม นาทีตั้งแต่รถจอด ในการควบคุมการยิงจรวดนั้นสามารถบังคับได้จากห้องผู้โดยสาร แถมมันยังสามารถควบคุมการยิงจรวดจากระยะไกลได้ด้วย เมื่อยิงจรวดเรียบร้อยแล้ว เจ้า BM สองหนึ่ง จะสามารถออกจากตำแหน่งการยิงได้ภายในเวลา สอง นาที หลายๆ อย่างได้ถูกคำนวณให้มันใช้เวลาน้อยที่สุด เพื่อป้องกันการโดนจับวิถีด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและยิงสวนกลับนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเจ้า BM สองหนึ่ง มันก็มักจะถูกหลายๆประเทศนำไปใช้งานในการยิงจรวดแล้วย้ายจุดยิงสลับกัน ในการโหลดจรวดเข้าท่อแต่ละชุดนั้นจะใช้การโหลดแบบแมนนวลด้วยพลทหาร ใช้เวลาในการโหลดประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาที ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ในช่วงสงครามความขัดแย้งบริเวณชายแดนจีนโซเวียต หรือสงครามซิโนโซเวียต ทางโซเวียตก็ได้มีการนำจรวดหลายลำกล้อง BM สองหนึ่ง Grad เข้าร่วมสมรภูมิเป็นครั้งแรกด้วย หลังจากสงครามความขัดแย้งนี้ได้สิ้นสุดลง ในช่วงเวลานั้นเองก็ได้มีหลายๆประเทศได้ลอกแบบเจ้า BM สองหนึ่ง Grad ผลิตไปใช้งานเอง และอีกหลายๆประเทศก็ได้มีการพัฒนาจรวดหลายลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรของตนเอง ที่มีรูปแบบคล้ายคลึงกับเจ้า BM สองหนึ่ง Grad ออกมาให้เห็นมากมายและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของจรวดหลายลำกล้องที่เราเราจะพบเห็นรุ่นใหม่ๆออกมาให้เห็นมากมายในปัจจุบัน เจ้า BM สองสิบเอ็ด มันถูกผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนมากสำหรับการใช้งานในกองทัพโซเวียตและสำหรับการส่งออกให้กับประเทศที่สนใจ พบเห็นการประจำการมันมากกว่า สามสิบ ประเทศในปัจจุบัน จัดว่าเป็นจรวดหลายลำกล้องอีกหนึ่งรุ่นที่มีการใช้งานแพร่หลายมากที่สุดในโลก ไม่เว้นแม้แต่ทางกัมพูชาก็มีมันไว้ใช้งาน เจ้า BM สองสิบเอ็ด พบเห็นการใช้งานมันในหลายเหตุการณ์ความขัดแย้งและหลายสงครามทั่วทุกมุมโลกจะเรียกว่าหลายๆสงครามในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองจะพบเห็นเจ้า BM สองสิบเอ็ด ได้เกือบทุกสงคราม ไม่เว้นแม้แต่สงครามเวียดนามหรือเวียดนามวอร์รวมถึงเหตุการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาก็พบเจอมันได้ ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปีคริสตศักราช สองพันแปด เป็นต้นไป ประเทศไทยเราก็ได้มีสงครามความขัดแย้งกับทางกัมพูชาณบริเวณชายแดน จนถึงเขาพระวิหารด้วย มีการปะทะกันระหว่างทางประเทศไทยเรากับทางกัมพูชา และดูเหมือนว่าทางกัมพูชาจะเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆจนมาในช่วงเดือนเมษายน ปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด หลังจากที่สงครามความขัดแย้งไทยกัมพูชาได้ดำเนินการมามากกว่า สาม ปี ทางกัมพูชาก็ได้มีการใช้จรวดหลายลำกล้อง BM สองสิบเอ็ด Grad โจมตีทหารไทยและหมู่บ้านบริเวณโดยรอบ ซึ่งจรวดหลายลำกล้อง BM สองสิบเอ็ด Grad นี้ ทางกัมพูชาได้รับมาจากทางสหภาพโซเวียตนั่นเอง ทางกัมพูชาได้ยิงจรวดหลายลำกล้อง BM สองสิบเอ็ด เข้ามาทางฝั่งไทยหลายต่อหลายรอบ ในขณะนั้นทางกองทัพไทยยังไม่ได้ตัดสินใจใช้เครื่องบินขับไล่ในการโจมตี แต่มาใช้วิธีการตอบโต้ด้วยเจ้าซีซา ปืนใหญ่อัตราจรความแม่นยำสูงจากทางฝรั่งเศสพร้อมกับเรดาร์ระบุพิกัดแทน เรดาร์ของทางกองทัพไทยในสมัยนั้นก็จะมี เอ เอ็น ที พี คิว สามสิบหก Firefighter Radar เอส แอล ซี สอง Radar และ บี แอล เก้าศูนย์สี่ เอ ตัวเรดาร์จะระบุพิกัดของเป้าหมายจากจรวดที่ยิงเข้ามา ทำให้สามารถยิงตอบโต้ได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ในขณะนั้นทางกองทัพบกไทยได้ใช้งานเจ้าซีซายิงทำลายจรวดหลายลำกล้อง BM สองสิบเอ็ด Grad ของทางกัมพูชาพังเป็นเศษเหล็กไปมากกว่า สี่ ชุดยิงจากระยะไกล แถมเหล่าทหารข้าศึกก็ยังเจอพลซุ่มยิงจากลพบุรีเก็บไปอีกหลายราย ผลจากการปะทะกันในครั้งนั้น หลายๆคนก็คงทราบกันดีแล้วว่าผลเป็นอย่างไร ทางไทยเราไม่ได้รับความเสียหายมากสักเท่าไหร่ เนื่องจากจรวดที่ทางกัมพูชายิงเข้ามาทางฝั่งไทยเหล่านั้น ยิงออกมาเป็นวงกว้างไม่เข้าเป้าหมายที่เป็นฐานบัญชาการ หรือฐานยุทโธปกรณ์สำคัญแต่อย่างไรส่วนทางฝ่ายกัมพูชาก็ได้กระสุนปืนใหญ่ของทางฝั่งเรากินไปหลายเม็ด ไม่ว่าจะมาจากปืนใหญ่แบบลากจูง หรือจะมาจากปืนใหญ่ที่แบกเทคโนโลยีสมัยใหม่มาอย่างครบครันอย่างซีซา จนมาในช่วงหลังเหตุการณ์ความขัดแย้งนี้ ทางโฆษกกลาโหมกัมพูชาก็ถึงกับร้องไห้ออกสื่อ จนไม่สามารถแถลงข่าวต่อไปได้เลยทีเดียว ในช่วงนี้อาจจะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายต่อหลายคนต้องสงสัยกันแล้วว่าเจ้า BM-21 มันดีจริงๆ หรือไม่ แล้วทำไมทางรัสเซียกับทางประเทศจีนจึงได้มีการใช้งานกันอยู่ แม้แต่ทางประเทศไทยเราก็ได้มีการจัดหาจรวดหลายลำกล้องรูปแบบเดียวกัน อย่าง เอส อาร์ สี่ จากทางประเทศจีนมาพัฒนากลายเป็น ดี ที ไอ สอง คำตอบก็คือเจ้า BM-21 มันยังเป็นจรวดหลายลำกล้องที่มีแสนยานุภาพน่าเกรงขามอยู่ หากใช้งานมันอย่างถูกวิธีแบบที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น ในปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ ทางรัสเซียก็ได้มีการนำจรวดหลายลำกล้องซีรีส์ทอร์นาโดเข้ามาประจำการอย่างเป็นทางการแทนที่เจ้า BM-21 Grad ในที่สุด ประสิทธิภาพของจรวดหลายลำกล้องซีรีส์ทอร์นาโดก็จัดว่ามีประสิทธิภาพที่ดีเป็นอย่างมากในทุกๆด้าน ซึ่งมันก็คือการนำเจ้า BM-21 Grad มาพัฒนาต่อยอดนั่นเอง ทั้งทอร์นาโด G ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ทอร์นาโด S ขนาด สามร้อย มิลลิเมตร และ เก้า เอ ห้าสอง สี่ ทอร์นาโด ขนาด สามร้อย มิลลิเมตร แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าทางรัสเซียจะมีการปลดประจำการเจ้า BM-21 Grad ไปแล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงมีการใช้งานเจ้า BM-21 อยู่อีกประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ระบบ แถมยังมีสำรองอีกมากกว่า สองพัน ระบบ เจ้า BM-21 มันจะมีรุ่นย่อยเยอะมากๆ แต่จะมีรุ่นหลักๆ ดังนี้ รุ่นแรก BM-21 วี Grad V รุ่นนี้มันก็คือเจ้า BM-21 เวอร์ชันสำหรับพลลม ตัวท่อยิงจะมี สิบสอง ท่อ ติดตั้งบนรถบรรทุกแบบ สี่คูณสี่ แชสซี จี เอ แซด หกหก บี รุ่นต่อไป Grad หนึ่ง รุ่นนี้มันก็คือเจ้า BM-21 เวอร์ชันน้ำหนักเบา ตัวท่อยิงจะมีมาให้ สามสิบหก ท่อ ตั้งบนแชสซีรถบรรทุกแบบ หกคูณหก แซด ไอ แอล หนึ่งสามหนึ่ง รุ่นนี้ออกแบบขึ้นมาเพื่อเน้นการใช้งานในการยิงจรวดพิสัยไกล รุ่นต่อไป เก้า เค หนึ่งสามสอง Grad P รุ่นนี้มันก็คือการนำท่อยิงของเจ้า BM-21 ออกมาใช้งานแบบพกพานั่นเอง รุ่นต่อไป เอ สองหนึ่งห้า Grad M รุ่นนี้มันเป็นจรวดหลายลำกล้องสำหรับกองทัพเรือ พบเห็นมันติดตั้งบนเรือหลากหลายรูปแบบ รุ่นต่อไป BM-21 พี ดี Damba รุ่นนี้มันเป็นจรวดหลายลำกล้องสำหรับหน่วยยามฝั่งเพื่อปกป้องฐานทางทะเลจากการแทรกซึมใต้น้ำ รุ่นต่อไป BM-21 หนึ่ง รุ่นนี้มันก็คือการปรับปรุงเจ้า BM-21 Grad พบเห็นการใช้งานบนรถบรรทุกแบบอเนกประสงค์แชสซียูโร สี่สามสองศูนย์ มีระบบนำวิถีจรวดด้วยดาวเทียมควบคุมการหันท่อแบบอัตโนมัติ รุ่นต่อไป เก้า เค ห้าเก้า ไพรมา รุ่นนี้มันก็คือเจ้า BM-21 ที่มีท่อยิงมาให้มากถึง ห้าสิบ ท่อ รุ่นต่อไป Grad K รุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่ ติดตั้งบนรถบรรทุกอเนกประสงค์ หกคูณหก แคม เอ แซด ห้าสามห้าศูนย์ โดยรุ่นนี้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนครั้งแรกในปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด รุ่นต่อไป Tornado G รุ่นนี้มันก็คือเจ้า BM-21 เวอร์ชันปรับปรุง ผลิตส่งมอบให้กับทางกองทัพรัสเซียครั้งแรกในปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง ประกาศประจำการในปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ ตัวเครื่องยิงจรวดติดตั้งมาบนรถบรรทุกแบบยูโร สี่สามสองศูนย์ ครับ ก่อนลากันไป ยังไงก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ